สามบาทสี่บาทแล้วนะตั้งแต่แนะนำมา
ครับ
อืมหุ้นของคุณประกิตอ่ะ
ครับ ตัวก็มีตัวโดน
ตัวโดน
นะครับ
<laughs> โดน
ก็คือตัวเมกา
อ๋อไม่กล้าเป็นไงบ้างคะ
นะครับวันนี้ก็มีถามกันมาเยอะมากนะครับแต่ว่า เอ่อก็ ก็น่าตกใจที่หล่นลงมานะครับแต่ผมก็ไปเช็คดูปรากฏว่าแนวโน้มของการประกาศผลประกอบการของตัวเมกาซึ่งน่าจะประกาศกันสักประมาณวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ก็ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ผลประกอบการก็ยังน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดอยู่เหมือนเดิม นะครับเอ่อเรามีการคาดการณ์ตัวเลขผลประกอบการของเมกานะครับใน งวดไตรมาสสี่เนี่ยก็ เบื้องต้นก็ยังคาดว่าน่าจะออกมาประมาณสัก สักครู่นะครับพี่ ก็น่าจะออกมาประมาณสักสามร้อยล้าน นะครับก็ทั้งปีแปดร้อยก็ยังเชื่อว่าน่าจะได้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นการปรับลดลงมาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะจะเป็นความกังวลชั่วคราวชั่วคราวนะครับแล้วก็ผมว่าลงมามากเกินไป แล้วเราก็ยังคงมูลค่าพื้นฐานไว้อยู่ ที่บริเวณสามสิบบาทอยู่เพราะฉะนั้นอัพไซด์เปิดกว้างสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ก็ยังคงแนะนำให้ซื้อเข้าไปได้เพราะว่าปัจจุบันก็ยังเทรดกัน พี อี ที่ไม่ได้แพงมากๆนะครับก็ พี อี ก็ยังอยู่ที่บริเวณเอ่อยี่สิบสองเท่า นะครับก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยแต่ขออภัยน้อยกว่า พี อี ของตัวค้าปลีกที่ยี่สิบเจ็ดอยู่พอสมควร นะก็ผมคิดว่าการลงออกมาเป็นเป็นโอกาสที่เราอาจจะเข้าเก็บได้หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคัทลอสอะไร นะก็คิดว่าผลประกอบการเมื่อไตรมาสสี่ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ค่ะ อืมเมกาที่ตกหนักวันนี้ใครมีก็ถือต่อไป
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
ใครไม่มีก็สามารถเก็บได้
ครับคิดว่าเก็บได้
ราคาพื้นฐานสามสิบบาทนะคะที่คุณประกิตแนะนำนะคะ
ครับใช่ครับ ครับครับ
อ่าที่โดนกันแล้วมีตัวไหนอีกไหมคะคุณประกิตคะ
ก็ที่ยังเซ็งๆซึมๆก็อาจจะมีตัว ซี เอช จี
อ๋อโรงพยาบาลจุฬารัตน์
นะครับก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่ว่า
อ่าเป็นไงบ้างคะ
เอ่อ มันยังน่าจะอยู่ในช่วงการสะสมของนะครับเพราะว่าที่ผมเห็นก็คือมันมีการคอซ้ายที่ค่อนเลิศขั้นรุนแรงหลายครั้งตั้งแต่เมื่อวาน แต่ปรากฏว่าเราก็ยังเห็นการเติมบิดหรือสอดบิดเรื่อยๆ นะครับก็ยังอยู่น่าจะอยู่ในโหมดของการทยอยสะสมของมากกว่าแต่ถามว่าเราจะเข้าไปลุยเลยได้ไหมเนี่ยก็เชื่อว่าก็คงมีหลายคนเข้าไปลุยแล้วแหละแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ลุยผมว่าอยากจะให้รอตามตอนสักผ่านสองบาทเก้าสิบสอง สองบาทเก้าสิบสี่ สองบาทเก้าสิบหกผ่านโซนนี้เนี่ยอาจจะตามก็ได้เพราะว่าถ้ามากลับมาที่สองบาทเก้าสิบสอง สองบาทเก้าสิบสี่หรือสองบาทเก้าสิบหกอีกครั้งน่าจะไปที่สามบาทสิบได้นะครับ
สามบาทสิบแล้วมันยังเงียบเงียบอยู่ใช่ไหมตัว
ใช่ครับคือเท่าที่เราพรีวิวก็ earning ก็ไม่ได้มีอะไร ที่จะหวือหวาก็น่าจะออกมาประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับก็ ลดลงจากไตรมาสที่แล้วพอสมควรนิดนึงนะครับแล้วก็แฟลต เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของผลประกอบการก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ
อืมค่ะทางด้านเทคนิคของ ซี เอส จี นี้เป็นช่วงสะสมของใช่ไหมคะ
คือผมมอง bid offer อยู่ในช่วงการสะสมของไม่ได้เห็นอาการอะไรที่รุนแรง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นตามก็รอผ่านสักสองบาท เก้าสองสองบาทเก้าสี่ อาจจะอาจจะได้ลุ้นสามบาทสิบนะครับ
ให้กลับไปยืนก่อนใช่ไหมฮะตรงบริเวณนั้น
ใช่ถ้าถ้าจะเล่นตามแต่ถ้าเกิดใครมีของอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ถือต่อ
อ่าท่านที่มีของมีแล้วก็ถือต่อนะอ่าได้ค่ะรอบนี้สื่อสารมาครบตัวอื่นที่เคยขึ้นก็ถอยลงมาข้างล่างกัน
นะครับ ครับ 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 ส่วนตัวที่ขึ้นขึ้นก็คงไม่ต้องไปพูดอะไรมากตอนนี้พูดตัวที่โดนกันก่อนนะครับ
จ้าจ้า
ครับ
เอาตัวที่โดนนะเคลียร์กันก่อนนะ
ครับครับส่วนซีรีส์ H ก็ถือลุ้น
มีใครโดนบ้างอีกโดนอะไรอีกไหม
หนึ่งพัน จุดต่อไป
ซีรีส์ H นะคะ
นะครับ ครับ
หนึ่งพันจุดลุ้นค่ะ
ครับ
แล้ว เค ซี อี นะคะตอนนี้เป็นไงบ้าง
เค ซี อี ผมรอวันงบออก นะครับพี่
ค่ะ
ก็ คาดว่าน่าจะ ออกวันที่สิบหก นะครับก็
ค่ะ
ถ้างบออกมาก็เก็บแหลก ครับพี่เพราะว่าเชื่อว่าจะเป็นวันที่ไพอินทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืมอ่ะ
นะครับตอนนี้ก็มีความกังวลเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสี่อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเพราะว่ามาร์จิ้นมันลดต่ำลงเพราะว่าราคาทองแดงซึ่งเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบหลักมันปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อก็รอวันงบออกไปเลย
อืม
นะครับ
ได้ค่ะอ่ะ ก็ครบถ้วนนะคะ
ครับ
อ่าขอบคุณมากนะคะคุณประกิต
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคำแนะนำของ